เมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาก็อยู่เชียงใหม่ไงแล้วก็เพื่อนๆที่ทำธุรกิจร่วมกันทำอะไรก็รู้จักกัน ทุกคนก็สงสัยว่า หลวงตา มาโผล่อยู่ตรงนี้มาบวชเนี่ยเขาก็เริ่มสงสัย เพราะหลวงตาไม่มีวี่แววว่าจะเข้ามาบวชเลยอย่างเงี้ยนะประมาณเนี้ยเพื่อนก็เริ่มตามมาเห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นทุนของมันหลวงตาเล่าให้ฟังว่าหลวงตามีนิสัยที่จะบวช ตลอดเวลานั่งดูอยู่มีแต่คิดอยากบวชภายใน 3-4 ปีก่อนจะบวชนี่ทำยังไงก็คิดแต่อยากจะบวช ถ้าคนเราไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยเนาะ ของทุกข์จริงๆอ่ะไม่เห็นทุกข์สังสารของวัฏฏะสงสารก็ยาก ที่จะได้มาเดินทางสายนี้เพราะฉะนั้นนิสัยคนถึงต่างกัน ยกตัวอย่างนี้ไม่ต้องรู้ใครหรอกหลวงตาไข่เนี่ยแกคิดจะบวชที่ไหนล่ะจริงๆแกไม่ค่อยได้ศรัทธาพระเท่าไหร่นะที่มานี่เพราะเมียบังคับมาไปวัดไหนก็จริงๆไม่กล้าเหอว่างั้นเถอะเหมือนกูเลยแต่มาเจอกันปุ๊บหลวงตาพูดไม่กี่คำนะแกตัดสินใจจะบวชเห็นไหมเพราะถึงเวลาเขาเลยสถานที่บุคคลและเวลาเห็นไหมชัยวัฒน์นี่ก็เหมือนกันตอนแรกเนี่ยเขาเป็นอาจารย์นะเป็นโยมตั้งสำนักอยู่เมืองเลยเห็นไหมแล้วเขาก็โจมตีหลวงตาด้วยนะจริงเฮ้ยพระอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่รู้ธรรมะเขา สวนเลยเขาสวนเลยแต่ไม่เคยเจอกันนะสวนเลยวันหนึ่งเนี่ยเขาพาลูกศิษย์มาเพื่อจะมาสวนอีกไปเจอหลวงตาเฮ้ยทำไมมันเหงื่อแตกวะไอ้เนี่ยกูว่าเงียบเห็นมันนวดขาเหงื่อนี่พักๆออกกูเลยบอกว่าถ้ามึงอยากเป็นอย่างนี้มึงบวชซะมึงบวชเลยถ้ามึงยังมาคุยแข่งกับกูเนี่ยมึงต้องบวชเหมือนกู มึงเจ๋งจริงไหม มึงมาบวชบวชแล้วมึงมาอยู่กับกู3 ปี มันบวชเลยกลับไปบวชแล้วก็มาอยู่กับหลวงตา มาเลย แต่ไม่อยู่3 ปีอยู่3 วันไปเลย <laughs> ที่จริงเนี่ยมันก็แปลกโยมลูกศิษย์ลูกหาพวกเนี่ยไปหาครูบาเสงไปหาครูบาชัยวัฒน์ แล้วก็ไปบอกมาบอกหลวงตาว่าอยากให้ครูบาชัยวัฒน์กับไอ้เสงมาช่วยหลวงตาเขาคิดอย่างนั้นนะ บอกว่าถ้าพวกนี้มาช่วยหลวงตาเรื่องจิตเรื่องอะไรพวกนี้จิตสูงจิตพลังจิตสูงอะไรมามึงก็ชวนลูกพี่มึงมาที่กูว่าคือเขาเข้าใจผิดไงแหมกูปั้นมากับมือจริงไหม นี่พูดเล่นมันจะกล้าเลยเห็นหน้ากูก็เงียบแล้วจริงไหม มันก็เรียกพ่อพ่อเท่าทุกวันนี้ จริงไหมเพราะฉะนั้นศิษย์ต้องมีครู ศิษย์มีครูเหมือนหลวงตาเนี่ยมีครูมีบุรพาจารย์เราต้องมีหลัก มันต้องมีที่ ไม่มีไม่ได้ แต่คนเราวาสนาบารมีบริวารใครบริวารมัน เขามีบริวารอย่างอาจารย์ตะวันก็มีบริวารของเขาไอ้เส่งก็มีบริวารของไอ้เส่งมันพระวัดมันก็มีเห็นไหมชัยวัดมันก็มีของมันจริงไหมเหมือนพระพุทธเจ้านั่งอยู่เนี่ยจริงไหมทำไมมีลูกศิษย์พระสารีบุตรลูกศิษย์พระโมคคัลลาทำไมไม่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าหมดล่ะจริงไหม ชอบใครเนี่ยจริตนิสัยคือมันไม่บังเอิญหรอกมันเป็นบริวารเขาเคยร่วมกันมาจำไว้เพราะฉะนั้นเราจะไปแย่งลูกศิษย์คนนั้นคนนี้มันบ้าแล้วมันแย่งไม่ได้หรอกใช่ไหมของใครของมันพระพุทธเจ้านั่งอยู่ยังมีเลยลูกศิษย์พระมหากัสสปะทำไมไม่แม่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าหมดล่ะถ้าคนมองเห็นธรรมเขาจะเห็นอย่างนั้นความอิจฉาความนี่จะไม่มีเลย จะบอกให้เพราะรู้ว่ากรรมใครกรรมมันบริวารใครบริวารมันจริงไหมส่วนหลวงตาเนี่ยเคยพูดว่าหลวงตาเนี่ยอายุมากแล้วแก่แล้ว หลวงตาก็จะถอยออกไปเรื่อยๆปล่อยให้พี่สอนน้องคือรุ่นเนี้ยอย่างครูบาทุยครูบาชัยครูบาดลแม่ชีเจิ้นแม่ชีอะไรก็เรื่องว่ากันไปเขาเรียกว่าหลวงพี่สอนน้องส่วนหลวงตาอายุมากแล้วก็มีหน้าที่อย่างอื่นแล้วทีนี้จริงไหมก็ถอยออกมาดูความเจริญเติบโตของเขาจริงไหม เมื่อก่อนเนี่ยตอนเขากำลังหัดเดินอยู่เราก็ต้องประคบประหงมหน่อยจริงเหมือนถ้ำแจ้งอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็เข้าไปเสือกหน่อยอย่างเงี้ยจริงไหมมันจะไอ้ชัยวัฒน์นี่ก็ต้องไปเสือกกับมันหน่อยถ้ำนมผาเอ้ยอะไรเอ้ยก็ไปเสือกหมดละกูจริงไหมคือก็ยังเด็กอยู่ตอนนี้มันเป็นหนุ่มเติบโตแล้วไปแล้วจริงไหมเขามีแล้วเขาอันนั้นเราก็ต้องถอยออกมา เขาก็เดินของเขาไปได้แล้วจริงไหมนี่แหละเขาเรียกว่าพ่อแม่ ลูกมีครอบครัวแล้วเขามีเห็นไหมเราก็ไม่ไปเสือกยุ่งมากจริงไหม นานๆเขาก็จะพามาปีหนึ่งสองครั้งมาเยี่ยมเรา มันเป็นอย่างนี้เป็นวัฏฏะเป็นวงจรเนาะ เราแก่แล้วเนาะอย่างเงี้ยเราก็อยู่ต่อไปก็ให้รุ่นหลังเขา ทำการทำงานเนาะส่วนหลวงตาก็จะนั่งดูเขา บางทีเขาก็ซื้อหมากซื้อภูมาเยี่ยมมั่งอย่างเงี้ย บางที ลูกไม่มาบางทีก็เงอเมื่อไหร่เนาะมันเป็นยังไงเนาะอย่างเงี้ย เห็นไหมความหวังดี ของพ่อแม่ พ่อแม่ไม่ได้หวังอะไรจากลูกหรอกหวังดีมีสิ่งที่หวังคือหวังดีเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ก็เหมือนกันเห็นความเติบโตของเขา โอ้ตอนนี้มีแม่ชี50กว่า60แล้วนะวัดชัยวัฒน์มัน เห็นไหมโตไวมากเห็นไหมกินอาหารเม็ด หลวงตาก็ก็ดีนะ แต่มันไม่โตเท่าเราพัดลมเราก็ใหญ่กว่ามัน มึงไม่ต้องมาหรอกมึงเห็นพัดลมกูไหมอย่างเงี้ยพัดลมกูก็ใหญ่กว่า ต้องอวดซะหน่อย มึงดูได้เลยชี้เลยนี่มึงดูพัดลมดิบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยไม่ใช่ว่าใหญ่เลยพัดลมเมื่อวานนี้ก็ไปเห็น หลายๆอย่างก็ พวกเราก็ไปให้กำลังใจเนาะเขานอนอยู่ยังไงอ่ะเห็นไหมยิ่งกว่าพวกเราอีกทหารเนาะ เห็นไหม อยู่ในหลุมอยู่ในเห็นไหมบางทีกลางคืนก็เปิดไฟไม่ได้ ติดชายแดนกำลังดีนะมันไม่เอาปืนให้กูกูยิงไปก่อนเลยว่ะ <laughs> มันซ่อนปืนไว้หมดแล้ว <laughs> เราไปให้กำลังใจกันเนาะเมื่อวานแม่ชีเจิ้นก็ซื้อ M150 10 ลังกระทิงแดง10 ลัง โอ๊ก10 ลังแล้วก็ อะไรมั่งไหมโอ้อย่างละ10 ลังใน2 คันรถจริงไหมโอ้กูว่าทหารเยี่ยวบ่อยเลยละตอนนี้เนาะกินน้ำเยอะ แล้วก็มอบเงินเป็นขวัญกำลังใจ เพื่อทหารจะได้เติมเน็ตว่างั้นไม่มีเงินเติมเน็ตว่างั้น <laughs> มันบอกกูอย่างนี้จริงๆนะ แล้วมึงจะไปซื้อของที่ไหนวะอยู่ในป่าขนาดนั้นเติมเน็ตมันว่า <laughs> เพื่อจะโทรหาแฟนหาพ่อหาแม่จริงนะเขาอันตรายจริงนะ จริงๆตีนี่เน่าเลยแม่ลูกทำมีแต่คนลาดตระเวนพันกว่านายนะ ที่จริงกูไม่ได้พูดมากหรอกมันจะเยอะกว่านี้ก็ไม่จากเพราะเป็นความลับของทหาร เนาะเขาจึงไม่ให้ถ่ายภาพไง แต่มันให้กูไปทุกฐานเลยนะว่าเนี่ยกูพยายามปฏิเสธพอแล้วมั้งไปหลวงตาต้องไปเนี่ย เอาไปเอามากูเดินเลยเมื่อวานเนี่ย มันเอารถอะไรมาใส่กูไปก็ไม่รู้รถอะไรวะ รถอะไรกูไม่รู้รถเหมือนกับอะไรเนี่ยมีปืนด้วยปืนใหญ่เนาะ ไปเข้าไป ไปจนถึงที่สุดกูค่อยได้กลับมา พอกลับมากูไม่แวะเลยกูเลยมาเลย เพราะกูรู้แล้วว่ากูหมดตูดแล้วมาก็มาถึงปุ๊บเชื่อไหมขึ้นไป เพราะทำไมหลวงตาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองของเมื่อวานนี้เนาะก็ยาวไปเลยตีสามตีสี่ตีสองตีสามตีสามก็มาอบรมพระตีสี่ตีห้าก็ไปบิณฑบาตกลับมาฉันข้าวก็เดินทางไป เวลากี่ชั่วโมงเนาะแบตหมดกลัวไม่รู้เรื่องเลยหลับตื่นขึ้นมาเชื่อไหมว่า6 ทุ่มกว่าก็ลุกไปล้างหน้าแปรงฟันก็ออกมาอีกมาหาหมู่คณะอยู่ศาลาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามก็ มานั่งสนทนาธรรมยันตีห้าเห็นไหมก็พากันไปวันนี้กูก็ยังไม่ได้หยุดอยู่นี่การทำงานยาวนานมากค่าล่วงเวลาก็ไม่ได้ เห็นไหมเราทำงานแข่งกับเวลาหวังว่าเวลาที่มีอยู่จะเกิดประโยชน์ต่อคนหลวงตาเคยพูดว่าจิตใจที่ประเสริฐการเป็นอยู่ที่ประเสริฐคือการเป็นอยู่เพื่อคนอื่นนี่แหละคือจิตใจที่ประเสริฐการเป็นอยู่ที่ประเสริฐคืออยู่เพื่อประโยชน์ของคนอื่นทำสิ่งให้เป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นเนาะเขาขอร่วมอนุโมทนากับผู้ที่ ออกค่าใช้จ่ายเนาะสนับสนุนแม่ชีเจิ้นก็หมดไปหลายแสนอยู่เนาะ เนาะกูก็ไม่เหลืออะไรละตอนนี้วันนี้เขาก็จะไปมอบเสื้อเกราะให้ทหารม้าที่ศรีเกต40ตัว เนาะประมาณ400,000เกือบ400,000 บาทนะซื้อมาแล้วเขาจะให้กูตัวหนึ่งกูไม่เอากูบอกเอาไปให้เขาเถอะเขาบอกอันตรายนะเวลาหลวงตาไปครัวว่างั้นกูบอกว่าเอาไปเถอะเอาไปชายแดนเถอะอย่างเงี้ยเขามาให้ตัวหนึ่งเนาะแล้วกูก็ลองใส่ดูด้วยเขาถ่ายรูปแล้วเมื่อวานใส่เสื้อเกราะใครมีปัญหาอะไรอีกไหมนี่ก็นาคเข้ามาเข้าอีก8นาค9นาคแล้วเนาะเราก็จะบวช12ละตอนนี้เห็นไหมเพิ่งบวชไปเมื่อวานนี้7ตอนนี้มี12นาคอีกแล้วกูทำกุฏิไม่ทันเนาะตอนนี้ก็อยู่กระต๊อบเอาไม้ไผ่เอาอะไรมาชั่วคราวเหมือนกับพวกโรฮิงญาเลยตอนนี้ทางพระทั้งนั้น <laughs> อยู่กันแบบชนกลุ่มน้อยเนาะเอาอยู่ไปเนาะไม่อันตรายหรอกไม่เหมือนอยู่เขตเขมรเราอยู่เขตนี้ปลอดภัยดีเนาะ